เมื่อหมาเพื่อนบ้านหลุดเข้ามาพร้อมกันสองตัว
โอ้
อ๋อเยอรมัน
ทำไมอ่ะ
มันดูคึกมากอ่ะ
น้องแม่อุ้มน้องไม่น่ารักป่ะ ตัวนี้เอามาเอาน้องคืนเหรอ
เฮ้ยหลุดคู่เลย
โอ้ย
น่ารักเนาะ
คึกมาก
ไม่น่าโตกันดีแล้วแหละ
น่ารักเนาะ
อ้วนมากเลยอ่ะ
พันที่
แล้วดูตัวนี้สิ
แล้วมันดูสะอาดอ่ะ
นิ่งเชีย
ไปหาเนี่ย
แล้วคือเจ้าของก็หายไป
เออ
เจ้าของ
โดนลุม
ก็คือเงียบอยู่ในบ้านเงียบ
โดนลุมจุ๊บ
ได้
กันแบ่ง
นี่ก็จะโดนแค่นี้เหรอ
ใช่ตัวแค่นี้ไหม
ใช่นี่ความคับ
หิวน้ำปะเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นพันธุ์
ร้อนหรือเปล่าหิวน้ำปะเนี่ย
ที่
ไม่อยู่เราโถโน้ตบ้านเขามาจากบ้านเขาเนาะ
ไม่หรอกมันตื่นเต้น
สลับกันนู้น
แต่ถ้าเป็นกูกูชอบตัวนี้
นะก็อีกตัวหนึ่งก็นี่ไงไอ้เยอรมัน
แมวเนี่ย
ถ้ามันไม่ไปบ้านอื่นอ่ะถ้าเขา
มันหลุดเข้าบ้านนี้อ่ะ
ไปบ้านอื่นเลย
บ้านมึงเปิดประตูรั้วอยู่
ใช่
มานี่
บ้านเดียว
กระโดดโดนมันจะเลี้ยวเข้ามา
ตัวเล็กมานี่มา ไปส่งไป ผิดบ้านแล้วลูกผิดบ้าน
แม่ส่งเฮ้ย
น่ารัก
เฮ้ยดูทำดิ
น่ารัก
แต่ตัวมันไม่เหม็นนะ
เอาอะไรส้มโอ้โหขนสวยมาก
เนาะเขาดูแลมากเนาะ โอ๊ย
กลับไปส่งไป
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยน่ารัก ไปส่งกัน
ไปกลับบ้านกัน
ไป เฮ้ย โอ้
อ๋อเยอรมัน
ทำไมอ่ะ
มันนึกว่าพ่อมันเนาะ
เชพเพิร์ดก็คือหน้าคล้ายโกลเด้นนี่แหละเหมือนกันใช่ไหมที่มัน
ทำไมอ่ะ
อี
กระโดด
ทำไมอ่ะ
เคนายอ่ะอีไม่
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
ไปส่งบ้านกันไปน้องไปส่ง
เออ ไปลูกไปกลับบ้านกัน
มากลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านเหรอรู้ด้วยเหรอ
ใช่ไม่รู้สิ
ไม่กลับแล้วอ่ะ
มากลับบ้านกลับบ้าน
เฮ้ย
ไม่รู้อะ
โกลเด้นมันน่ารักอ่ะ
กลับบ้านกลับบ้านทางนู้นทางนู้น ไปปุ๊บไปส่ง มึงเจ้าของบ้านไม่รู้
ว่าหมาเปิดประตูเอง
มา
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
แต่ตัวน้อยอะต้องส่งกับมือเขานะ
ไปอู้โกลเด้นมัน
ไม่เอาไม่ออกมานี่
มาเนี่ยมานี่
มานี่มานี่เฮ้ยข้างในมีอีกตัว
ใช่ก็
ใช่ใช่
เฮ้ย Shepherd เยอรมัน
นี่ไง
เชฟเพิร์ดใช่ใช่ใช่
Shepherd มันจะกัดไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ไม่รู้สิแต่เคยจับอยู่
กลัวจัง
ฮัลโหล
กดออดใช่ไหม
อ๋อเขาหมาน่าจะเปิดประตูบ้านเอง
พี่นนท์
นี่คือเรางง
โอ้ เฮ้ยมันก็เท่นะมาดูไหมอ่ะ
ไม่ก็เคยจับอยู่
นั่นแหละก็เลยปิดประตูไง
ขอดู
เดี๋ยวดูใช่ไหม ตัวเล็กนิ่งเลยอ่ะ
เอาไงเดี๋ยว
อยู่ในบ้าน
ไปดิเฮ้ยมันรู้
น้องหลุด
น้องหลุดครบเลยค่ะ
ตัวเล็กหลุด
หลุด
โอ้ไปแล้ว
ทุกตัวเลยค่ะ
หลุดทุกตัวเลยเหลือแต่ตัวใหญ่
เข้าไปรอแล้ว
<laughs>